กราบสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
พี่น้อง
นี่ก็
อันที่กระเป๋าแรงกว่าเด้อ
พี่น้องก็บ่ได้ส่งเงินเท่าแก่ซองมื้อแหละพี่น้อง
หิวแรงกว่าเด้อ
หิวไปโหลดเบิ่งสอดใจพวกบ่วินฮอดอันบ่วินฮอดอัน อันลาดกระบังชาติบ่จักทางไป อยู่กันสองพี่น้องพี่น้องเอ้ย พอกันจำแจมจำแจม น้อง สิพันกันอยู่เฮ้ย เตรียมแรง
ถอนสอง
อันเที่ยงคืนเลยเปิดตู้นี่มันใส่ สั่นไหน
เที่ยงคืนประตู แต่มาสั่นนี่ก็สั่นสาม
มีเก่งใจชาวบ้านจากช่องเที่ยงคืนเปิดตู้พี่น้อง
ถึงงานตอนนอนเวลาตายก็คือ ขึ้นไปบอกแล้วเลย
หมูหาสิบบาทพี่น้อง น้องก็สิเมื่อป้าเอื้อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเวลาเจาะเข้ามาเลยเหลืออีกสามวัน ที่จะได้อยู่น้ำกัน มาเปิดใจคุยกับเอื้อยบัดสักคักมื้อนี้ ในนามน้อง น้องเมื่อนี่เอื้อยอยู่ได้แต่ว่า
ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส้นกัน
ชน
ต้องอยู่ให้ได้นะมึง
ได้
เข้าใจป่ะ
อืม
เออ คักแน่
คักแน่
เออ
มึงดู มันแบ่งให้นะ
แบกไปแล้วมึงยังมากินน้ำกูกูถือ
จะได้แล้วเลย อยู่หัน สิบบาทด้วยเนาะเดียว
ถามมันว่าอยู่ได้บนน้ำตากำหน่อยเนาะ ย่างเห็นงานเนาะ เป็นสิ เป็นสิมาตายมาเห็นงาน อยู่ไปเผื่อเงินนี่ได้เขาเกิดมาถูก ต้องดิ้นหาก่อนที่รวยก็ต้องต้อง ก่อนที่มีเงินก็ต้องหาไว้ซะก่อน ไม่นานต้องสู้ สู้ไหม อืม อย่างนี้แหละ มันจะเป็นพี่กูได้ อ่อนแอเป็นเอื่อยกูได้
พามาหมดเลยป่ะ
เอาไปช่องมือ
เออ
เอาไข่ทำไมเฮ้ย
อ่ะถ้าหนึ่งขาวเหมือน เรียกแล้วอ่ะ
อัน คือมาทำงานแล้วนี่เนาะ ยายแปรแล้วก็วางเพิ่งคนทางบ้านก็วางเพิ่งแม่นบ่เอ้ย มันบ่มีเนาะ แม่ก็วางเพิ่งพาอาศัยนำลูก แม่ก็คล้อง
มันด้วยแม่นะถามแม่
ตะกี้ ตะกี้ยังว่า มันบ่มีผู้ไปหา แล้วก็บ่ได้มีผู้ขอผู้คล้องอันนี้แบบมีลูกมาหาแล้วก็เว้าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องลูกมาทำงานเนี่ย เมื่อใดมึงสิฝากเงินให้กูกูบ่มีเงินใช้ได้ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง น้ำปลามาฉีดคิดดูเลย มันฉีดเสือได้ กินข้าวกับน้ำ
บ่แล้วทำไปกินกันหนัก
อืมเองก็บ่แล้วกันเลย เออมื้อนี้ละหนึ่งแล้วว่ะ
นั่งแล้วมัน
บ่สุกอยู่เฮ้ย กูสิไปยืนท้องอยู่เมื่อคืนเว้ย เขาบ่ได้เป็นตากบ ตุบตับ
เป็นว่าเขาซื้อดูก็ได้
เริ่มแล้วเริ่มกูจะเปลี่ยนหันใหม่แล้วก็เป็นอย่างเนี้ย ผักแซ่บได้ทอดหมู สิเบิด แจ่ว
กินคู่มือค่ะ
เอามาแซ่บเลย เจ้าก็ขึ้นมาเมื่อแล้ว ถ้าพอซับแต่ก็ปุกขายเนาะ ปุกก็เศร้าบาท หารายได้เพิ่ม
มันพายเลย
โอ้แม่น
แถวไปแถวบ้านฮะน่ะ พอซื้อจะไปเลยมัน ห้าบาท
ไหวบ้านเฮากับบริขายเอ้ยจะมีเศร้าบาทจะไปขายพี่นะพี่น้องเอาทุนเอากำไรมาแต่ แบ่งขายกับปุกหน่อย ซ้ำกับปุกลูกศิษย์เท่านั้น
ต้องคนไข่เนาะ กินไข่ไข่ขาวมันไข่แดงบ่ได้กินนะ
มึงฮะ คือบ่มักเลย
บ่มักไข่ขาวไข่แดง เออมึงก็รู้จักความเนาะ
กูรู้ไงว่ามึงกินหลาย
อยู่เฮือนน่ะ บ่ค่อยกินข้าวเด้อ
ตัวละ
อืออยู่เฮือนน่ะ ว่าเพื่อนน่ะ ย่างเก่งนะเฮ้ย
หืม
ภาพนึงน่ะทำนี่
เสือเลย
แต่ยังเฮ้ยแต่ว่าอยู่พี่น้อง
มันยังกระแสบมาเถอะ
เผาสิบบาทนะเฮ้ย
มึงบ่อิ่ม
บ่อิ่มสิบบาทนะ
มึงแซ่บ เอ็งเพื่อนกินหลายมากไปกินบ่ค่อยหลายปานใดข้าวห้าบาทก็อิ่มรอบเช้า อยู่เพื่อนเองกินหลายอยู่เพื่อน อืม เนี่ยมันเช้ากินข้าวห้าบาทนะ กินพอกระเพาะบ่ขึ้น ซื้อปิ้งตับกับข้าวห้าบาทกิน อิ่ม
หรือว่าสิบห้าน่ะอิ่ม ยามมื้อเช้า
โตหั่นนะ
อืม
อืมอีนาง
อะไรเลย
ไอ้มึงเห็นกันนักเนาะ <coughs> ที่หาบาทเฮาหาบาทเฮาอิ่มตอนเช้า ตอนเช้าเอานั่งเลย เดี๋ยวบ่อิ่ม มึงอิ่มแล้วเอง ปลาร้าสับแม่พุทธา อร่อยมาก เครื่องกระปุก มืออยากเหลือง กินเช้ากินแลง
มันพาแม่พอตัวเองถ่วงวัน อ่ะเราอะ ลงไป ข้าวเนาะเชิงอ้วนพร้อมเนี่ย เอาอ้วนตอนไหนวะ
มีหน้าไม่ร่วนกว่าเก่าแต่บ่ถึงขั้นอ้วน ก็ไปอยู่หมูเจ้าเขาเจ้า มันก็หมูค่ะอืม ตั้งกระสวย
เนี่ยเนาะเฮ้ย ใจมึงตายเองเนาะ
ตั้งกระสวยก็ได้ เนี่ยมันเน่า อิ่มแล้วเอง หมูกระแสบเลย มันเลือกก็เอาไว้ห่อแต่เขากินมื้ออื่น มันบ่เลือกแล้วก็ยา
มันคือหันไป
หั่นก็จะทอดเอา มันจะมีหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวน่ะขีดหนึ่ง หกสิบบาท แล้วก็เลยเอา เลยเอาเนี่ย ห้าสิบ เดี๋ยวจังไรเงินเรื่องเงินอยู่มึงละ
กูคือจะมึงละ
อืม
ลงมาพี่กูกินเขา กูเลยกินเอากินเอาลงมาพี่นะ
อิ่มแล้วพี่น้อง นึกตีซอสซีมันบ่อิ่ม พอกันคลิปหนาพี่น้องเอ้ยสำบายดี